สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีป้าลุง มาโรบินสันพี่น้อง มื้อนี้เจ้านายพามาเลี้ยงอะไรอย่างนะ ชาบู นำโชคนำชัยนำเงิน ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้ มาโรบินสัน เฮาบ่ได้ทำเด้อ โรบินสันจากวัดกาญจนบุรีพี่น้อง จะได้พามาเลี้ยง เอาน้อยจุงเอาร้านหน่อย ให้แน่เคยกิน ฮะ เออ เดี๋ยวพาเดิน <laughs> ไปแล้ว ครั้งแรกพี่น้อง เดี๋ยวแม่พาเข้า
ของถืกอยู่นี่
ของถืกบ่แพง เอาเข้าบาจาล่ะ
ซื้อ
ของบาจา
ไม่ใช่บาจา
นี่เด้
อ๋อ ไม่อยากได้
ฮะ
ของเฮานะมันขาดแต่บางทีมันซื่อๆ
เหรอ
มันบ่ได้ขาด มันหลุด
นี่นี่พี่น้อง ชูอะไรนะ ชาบู ชาบู ชาบู
ไม่ใช่
นี่แหละ
มันบ่ได้เรื่อย
เห็นว่ามันหมุน
อ๋อ
ไปคำมากินพี่น้อง นี่ครับ กินได้ฟรีเลย อยากยังกิน เออ อยากยังหยิบได้เลย ชาบู อ่ะ เข้าในร้านเลย ไปป้าเข้าเลย ไม่เข้าเหรอ
ไม่กินครับ
โอ้ กระเป๋าสวยจัง ชาบูพี่น้อง นี่ไงหมุนหมุน มีคำนั่งไหน หมุน อยู่อย่าไปจับนะ นั่งอ่ะ นั่งด้วยกัน เออนั่งด้วย ขอบคุณเจ้านายหลายๆค่ะ หมุนหมุน ขิงคำถือใจขิงคำ
แล้วจี้ใครไปรับปะล่ะ
อันนี้ไปให้แม่หน่อย
ตั้งมา
เอาไปเลยเดี๋ยวมาเอาใหม่ลูก เอาไปวาง กับข้าวพี่น้อง หยิบเลยเอาไปวางเลยเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ลูก เป็นไง แซ่บปะ ครั้งแรกในชีวิตทุกคนนะพี่น้อง หมุนหมุน ยังทำไปได้ ยังทำ กำลังเดือดพี่น้อง ของหนูเดือดแล้วได้ค่ะลูก
แม่
กินบ่เนี่ย
บอก
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
นี่รถให้กูหน่อยไปไหนนี่ รถให้กูหน่อย รถไฟให้กูหน่อย นั่นเกิน
เป็นไง
นี่กดตรงไหนวะ ยี่เบาไฟให้ป้าหน่อยเดี๋ยวมันตรงไหน เบาแบบไม่ต้องเบาๆแล้วแรงจัด เล็กหมด
ເອົາເບີ 4 ເດີ ແບບນັ້ນ.
ໝູເປັນໃດ ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ສຸດຍອດບໍ່?
ເຈົ້າໄຂ່ມາ ເອົາໄຂ່
ເອົາໄຂ່ບໍ່?
ເອົາໄຂ່.
ຄົນລະ 300 ກວ່າ ເກືອບ 400. ສາຫຼ່າຍ ສາຫຼ່າຍ ສາຫຼ່າຍ. ເອົາລົງເລີຍ ເອົາລົງເລີຍລູກ. ເຈົ້ານາຍພີ່ນ້ອງ ດູແລເທກແຄຢ່າງດີ ຢ້ານແຕ່ລູກນ້ອງບໍ່ອີ່ມ. ດູແລຢ່າງດີ.
ອີ່ມເລີຍ.
ອໍ ທີມງານເດ້ພີ່ນ້ອງ ປ້າ ປ້າ อร่อยไหมคะ แซ่บพี่น้อง ทีมงานหนึ่งพี่น้อง อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาเลี้ยง เลี้ยงพี่น้องเพิ่นแน่พี่น้อง อันนี้คือบ่กินซะ ເປັນໃດລຸຍ ຖືກໃຈຢູ່ບໍ່? ໝຸນໆ ກິນຂ້າມ ໂອ້ໂຫ <laughs> ກິນບໍ່ຢຸດເລີຍ.
เป็นไงแซ่บบ่ ยกมือดู ไปกินกลับมาพี่น้องวันนี้ เตรียมโตกำลังจะกลับบ้านแล้ว ไปของฝากเยอะแยะเลย เป็นหยังลูกเป็นหยัง วิทย์
เมื่อนำหนึ่ง
กระสอบซ่องกระสอบมาดิ อุ้ยเตรียมเข็ดยาง
เสร็จแล้วรถกำลังมารถยังเอาซาเล้งคันเค้นของมาเต็มคันเลย
เราต้องเรียงใหม่งั้นอ่ะนะไม่หมด
นี่กระเป๋าโน้ตใบหนึ่งแค่นั้นแหละ ไม่เป็นไรนะ
ของนำโชค
อะไรอะโบะ
ผัก พี่ว่าเอาตะกร้าลงก่อน โอ้โหไปกอดยาย กอดย่า
เรียนโรงเรียนมันว่าเดือนมันจะถ้าจบมันจะให้เดือนละ3,000 ใช่
เงินเดือน 30
เนี่ย 20 แล้วบอกว่า20 ปียะจะรอไว้
<laughs> ของเต็มรถ
จากแต่ละปีต่ำเดือน
กลับบ้านไป จะมาใหม่ ไปเด้อไปเด้อ กลับบ้านกลับบ้าน ขิงคำขึ้นรถค่ะ